วันนี้เราก็มาแอบส่องหลวงพ่อโสธรแบบรุ่นเนื้อพิมพ์อาร์มเสมารุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจ2568เนาะอันนี้กระซิบบอกนิดนึงว่าชื่อร้านจักรพรรดิพระเครื่องของคุณสันติร้านไม่ไกลจากวัดโสธรนะอยู่ที่บิ๊กซี2เดินขึ้นไปด้านบนครับจะเห็นร้านพระร้านหนึ่งชื่อว่าจักรพรรดิพระเครื่องครับร้านของคุณสันติอ่ะโชว์หน้าคุณสันติซะหน่อยนะครับร้านนี้ลองแวะเข้ามาดูได้ถ้าผ่านมานะครับมีพระมากมายหลากหลายเลยแต่วันนี้ที่เราจะมาเนี่ยนะครับเราจะมาแอบส่องพิมพ์รุ่นเนื้อเพราะว่าร้านคุณสันติเนี่ยเขามีตัวอย่างดูกล่องมันนะครับพิมพ์รุ่นเนื้อเนี่ยกล่องจะมองไม่เห็นนะด้านในเป็นอะไรแต่ถ้าแกะดูแล้วเนี่ยถึงจะเห็นว่าถ้าเป็นกล่องที่สกรีนสีทองเป็นเหรียญเสมาแต่ถ้าเป็นกล่องที่สกรีนสีขาวเนี่ยจะเป็นเหรียญอาร์มซึ่งด้านในจะมีทั้งเหรียญปั๊มนะครับเหรียญหล่อมีหลายอย่างเลยผมไม่สามารถที่จะแสดงโชว์ได้หมดเพราะมีเยอะมากแต่ลองให้ดูแล้วกันนะครับนี่คือตัวอย่างที่จะลุ้นได้นะครับต้องลองลุ้นกันเอาเองอันนี้เป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มต่างไงด้านซ้ายคือเหรียญหล่อครับด้านขวาคือเหรียญปั๊มครับถ้าคุณได้เหรียญหล่อเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆประติมากรรมแบบนูนต่ำขึ้นมาคือองค์พระเนี่ยลอยขึ้นมาลักษณะนี้ครับรุ่นนี้ยังอยู่ในช่วงของการจองอยู่นะครับก็จองได้ที่ร้านวันดีโสธรถ้าเป็นระบบออนไลน์หรือจะไปจองสดที่ร้านจักรพรรดิพระเครื่องก็ได้ครับเป็นศูนย์จองเหมือนกันทั้งคู่ครับ